สวัสดีเพื่อนชาว YouTube Facebook ทุกคนวันนี้กลับพบกับเอฟกันอีกแล้วกับช่องนี้ Beauty with Saranya Juice FFI วันนี้เอฟก็จะมาทำแบบวิดีโอที่แบบ
มาเปิดกรุนั่นแหละแต่ไม่ใช่เป็นกรุเครื่องสำอางแต่เป็นกรุต่างหูของเอฟนั่นเองซึ่งจะเห็นต่างหูแบบนี้ซึ่งจะบอกว่าเอฟเป็นคนที่ชอบต่างหูมากชอบมาก
เห็นร้านต่างหูปุ๊บต้องแวะเลยต้องแวะซื้อต้องแวะดูถ้าไม่ซื้อก็ขอดูขอจับหน่อยคือชอบต่างหูมากชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วรู้เลยแบบ เห็นเราต้องแบบพุ่งตัวเข้าไปในร้านขายต่างหูนั่นเองนะจ๊ะก็เอฟก็มีต่างหูอยู่คอลเลกชันของเอฟก็คือว่าเอฟเป็นคนที่สะสมต่างหูอยู่ประมาณหนึ่งนั่นเองเป็นลักษณะแบบนี้กล่องต่างหูของเอฟเนาะ
จะบอกเลยว่าของทั้งหมดในนี้ไม่มี counter brand แต่อย่างใดเอฟเป็นคนบอกแล้วตั้งแต่เครื่องสำอางเสื้อผ้าหรืออะไรก็ตามเอฟจะเป็นคนไม่นิยมพวกแบรนด์เนมหรือของมีแบรนด์เอฟก็จะซื้อแบบพวกตลาดนัดนู่นนี่นั่นปกติธรรมดาของเอฟสไตล์มันก็ถูกและดีอยู่แล้วอ่ะก็เลยถ้าใครอยากดูเกี่ยวกับพวกแบบ high-end ต่างหูแบบพวกชาแนลหรืออะไรเงี้ยบอกเลยว่าไม่มีก็กดข้ามไปก็ได้เนาะแต่ถ้าใครชอบสาวกของถูกและดีหรืออยากมาดูเอฟบ้าเหอต่างหูก็เข้ามาดูได้ในวิดีโอนี้เลยเนาะ
ยังไงไปดูกันเลยดีกว่าว่าเอฟมีต่างหูอะไรมาเฮ้ยเพื่อนๆได้ดูกันบ้างไปชมกันเลย ต่างหูเอฟก็มีอยู่ค่อนข้างจะเยอะส่วนใหญ่ต่างหูที่เอฟซื้อมันจะไม่ค่อยได้ใส่ออกไปในชีวิตประจำวันหรอกเพราะว่าการทำงานของเอฟมันใส่ต่างหูอย่างเงี้ยมันดูเวอร์เกินไปทำงานในโรงงานไงมันไม่สามารถใส่ต่างหูอย่างนี้ไปทำงานได้อยู่แล้วเนาะก็ส่วนใหญ่ที่ซื้อจะซื้อมาใส่แล้วก็ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูกันมากกว่า ต่างหูอันแรกที่จะบอกเลยคืออันนี้
จะบอกว่าใส่ต่างหูอันนี้ที่ไรมีแต่คนแบบทักว่าต่างหูอลังเวอร์วังสวยงามมากเวลาใส่ถ่ายวิดีโอคลิปไหนก็ตาม
อันนี้เป็นต่างหูที่เอฟซื้อมาจากงานกาชาดแถวบ้านนั่นเองราคาคู่ละ20 บาทอันนี้เอฟซื้อตอนเย็นแล้ววันรุ่งขึ้นก็มีไปงานคือการประกาศผลคาหมาดนั่นเองก็ใส่ไปร่วมงานมาต่างหูเจ้าตัวนี้นั่นเองเนาะแล้วก็ใส่ถ่ายวิดีโอตลอดมาตลอดมาก็มีแต่คนทักว่าทำไมต่างหูน่ารักสวยดีอะไรประมาณนี้ก็เป็นลักษณะแบบนี้เป็นขนนกสีชมพูอย่างนี้เพราะว่าธีมวันนั้นที่ไปก็คือว่าเป็นธีมงานสีชมพูก็เลยซื้ออันนี้ใส่ไปสวยๆเนาะต่อไปก็จะเป็นต่างหูแบบส่วนใหญ่จะเป็นต่างหูระยะแบบห้อยๆอลังอลังแบบมากกว่ารู้สึกว่ามันทำวิดีโอแล้วมันดูสวยดีนั่นเองก็เป็นอันนี้เพิ่งไปได้มาใหม่นั่นเองเพิ่ง ไปเจอร้านมาอันนี้เขาขายอยู่ที่ตลาดนัดแถวบ้านเอฟเหมือนกันซื้อ3คู่50เอฟก็ไปฟาดมา6คู่ด้วยกันคือจุดประสงค์คือซื้ออันนี้มาเพื่อที่จะมาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูนั่นแหละก็เป็นลักษณะประมาณแบบนี้เนาะเป็นต่างหูระยะระยะปกติรู้สึกเหมือนเอฟใส่ถ่ายวิดีโอไปแล้วมั้งผ่านๆให้เพื่อนๆเห็นไปมั่งแล้วเคยได้ถ่ายลงไอ้นี่ Facebook Fanpage ไปแล้วด้วยเหมือนกันอันนี้เนาะก็เป็น4คู่อันนี้4อันแล้วเอฟก็ซื้อแบบว่าเป็นต่างหูปกติมาด้วยเป็นต่างหูแบบปกติไม่ได้ห้อยอย่างนี้มาเพราะว่ามันจะได้ใส่ได้ทุกๆวันหน่อยรวมถึงต่างหูอันนี้ด้วยอันนี้ซื้อมาเซตเดียวกันเลย6อันราคา100 บาทก็คือ3,050แล้วแหละก็มีอันนี้ก็ซื้อแบบใส่ได้ทุกวันทุกวี่แบบนี้เป็นรูปโบน่ารักน่ารักแล้วก็อันนี้ก็ ถ่ายวิดีโอไปแล้วไอ้สวัสดีลิปสติกของคิดดอยเอฟใส่ต่างหูอันนี้นั่นเองนะจ๊ะแล้วก็อันนี้ยังไม่เคยใส่ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนดูเดี๋ยวว่าจะมาใส่อยู่เอฟรู้สึกมันสวยดีมันเป็นสีแบบฟ้าๆเหลือบๆมีมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งแล้วก็อันนี้ก็ยังไม่เคยใส่ให้ถ่ายให้เพื่อนดูเหมือนกันอันนี้ว่าจะมาใส่ถ่ายแบบวิดีโอแบบงานกลางคืนถ่ายงานกลางคืนอะไรอย่างนี้แต่งหน้างานกลางคืนมันเหมาะดีเนาะเป็นเพชรๆแบบนี้ส่วนอันนี้ใส่ถ่ายไปแล้วอันนี้เอฟใส่ถ่ายวิดีโอไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็มีต่างหูอันนี้ก็เคยใส่ถ่ายวิดีโอไปแล้วเหมือนกันอันนี้ก็20 บาทเหมือนกันเป็นรูปดาวแบบนี้อันนี้รู้สึกใส่ถ่ายไปได้วิดีโอแล้วล่ะเป็นลักษณะดาวๆแบบนี้เนาะสวยดีเป็นสีชมพูทองแบบนี้อันนี้ใส่ไปงานรับปริญญาเพื่อนมาด้วย แล้วก็มีเป็นต่างหูแบบนี้อันนี้ไม่แน่ใจว่าเคยใส่ถ่ายหรือว่าอันนี้นานมากแล้วอันนี้ตั้งแต่แบบเรียนแบบว่ายังไงอะเรียนมัธยมอะที่ใส่แบบไปงานอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่มัธยมแล้วอันนี้จะค่อนข้างเก่าสักหน่อยแล้วอันนี้ แล้วก็จะเป็นต่างหูอันนี้มันเป็นต่างหูรวมมากกว่าคือเอฟซื้อมามันจะแยกเป็นกล่องๆมาเอฟสั่งมาจากทาง Facebook Fanpage นั่นเองก็มันจะเป็นคู่แบบนี้อันนี้คือหนึ่งคู่เป็นอันเนี้ยหงๆแบบนี้หนึ่งคู่เอฟรู้สึกมันพังดีชอบแล้วก็เป็นต่างหูแบบอย่างเงี้ยอีกหนึ่งคู่ อันนี้มาใส่รวมกันไว้เพราะว่ามันไม่มีแป้นแยกแล้วนั่นเองแล้วก็อันนี้ซื้อมาอันนี้เป็นคู่เดียวคือเป็นต่างหูคู่เดียวคือเป็นรูปน้องแมวใส่แค่ข้างเดียวอันนี้ก็เป็นต่างหูคู่เดียวคือเป็นรูปดอกกุหลาบนั่นเองอันนี้ซื้อมาจาก Facebook แฟนเพจอันนี้จำไม่ได้แล้วว่าราคาเท่าไหร่แต่ถูกมากเขาใส่เป็นกล่องแยกๆมารู้สึกว่ากล่องมันใหญ่โตก็เลยเอามารวมไว้ในเป็น กระดาษแผ่นเดียวแบบนี้นะจ๊ะเขาชื่อร้านว่าอะไรอ่ะนี่ไงชื่อร้านว่าตู้หูนั่นเอง เดี๋ยวยังไงเอฟหา Facebook ทางร้านเจอเดี๋ยวเอฟทิ้งไว้ให้ด้านล่างแล้วกันเนาะสวยดีราคาไม่แพงด้วยนะจ๊ะ อันนี้อีกหนึ่งคู่อันนี้ก็ได้มาจากร้านเดียวกันอันนี้ได้มาจากร้านเดียวกันอันนี้รู้สึกว่าเอฟจะใส่ไปออกงานนั่นเองแต่อันนี้ก็ยังไม่เคยใส่ไปออกงานที่ไหนรู้สึกซื้อมาเห็นสีมันสวยดีแล้วมันเหมาะกับการออกงานกลางคืนก็เลยซื้อมาเนาะสวยดีเป็นพลอยสีฟ้าๆแบบนี้เป็นรูปโบด้วย แล้วก็มีอันนี้เคยใส่ถ่ายวิดีโอไปแล้วเป็นรูปสตรอเบอรี่นั่นเองราคายังติดอยู่เลย19 บาทอันนี้ซื้อมาจากตอนที่เอฟเรียนอยู่มัธยมเหมือนกันไว้ใส่แบบงานกีฬาสีอะไรอย่างเงี้ยสวยดีเป็นรูปสตรอเบอรี่ I love you แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็มีอันนี้ก็ซื้อมาจากร้านตู้หูเมื่อกี้เหมือนกันอันนี้จะแบบน่ารักหน่อยเป็นแบบต่างหูดินปั้นแบบนี้เป็นรูปน้องกระต่ายนั่นเองเนาะมันจะเวลาใส่ก็คือว่ามันสามารถแยกหัวกับตัวออกมาได้ นั่นเองแสงเยอะเนาะไม่แน่ใจจะเห็นกันชัดหรือเปล่านี่เป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้เอฟซื้อมาจากตลาดนัด304อันนี้เคยเหอให้ดูไปแล้วอีบ้าเหอนั่นเองเนาะเป็นอย่างนี้น่ารักป้าน่ารักมากคือหัวกับตัวมันแบบใส่แล้วตุ้งติ้งตุ้งติ้งแบบนี้อันนี้เอฟซื้อมา20 บาทคู่ละ20 บาทจะบอกว่าร้านเนี้ยที่เอฟไปซื้อมาได้มาหลายคู่มากได้มามัน 6-7 คู่ได้มั้งแบบทยอยทยอยซื้อมานั่นเองสวยดีอันนี้20 บาทน่ารักเป็นแว่นตาเป็นน้องแบบใส่กระโปรงแบบนี้น่ารักมาก อันนี้เป็นอีกหนึ่งอันได้มาจากร้านเดียวกันเหมือนกัน อันนี้เป็นรูปคิตตี้น้อยๆ เวลาเอฟใส่ไปทำงานนะเอฟจะใส่แบบที่มันเป็นแบบนี้เป็นเล็ก ๆ แบบนี้มากกว่า เพราะว่ามันเหมาะกับงานที่เอฟทำแต่ว่าไอ้ระยะพวกนี้ที่ซื้อมาที่ชอบสวยๆแบบนี้คือจะใส่ไว้ถ่ายวิดีโอส่วนใหญ่ไม่ก็ออกงานนั่นเองเนาะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งอัน อันนี้ก็20 บาท สวยดี อันนี้ก็20 บาท อันนี้ปิกาจู น่ารัก ซื้อมาตอนเขากำลังฮิตๆกันอยู่ น่ารักดี อันนี้ปิกาจู20 บาทเหมือนกันร้านเดียวกันเนาะ แล้วมีอันไหนอีกล่ะ อันนี้ซื้อมาจากตลาดนัด อันนี้ซื้อมาร้านเดียวกับต่างหู อันนี้ซื้อมาจากร้านเดียวกัน อันนี้ซื้อมาจากร้านเดียวกันก็คือว่า2คู่50ก็เป็นซื้อดาวมาคู่หนึ่งแล้วก็ซื้อเป็นแบบลุงๆแบบนี้มาอันนึง เห็นมัน colorful ดีสีมันสวยดีก็เลยซื้อมา อันนี้กระดาษแป้นมันไม่มีแล้วมันหายไปแล้วก็เลยเอามาไว้ต่างหากแบบนี้นั่นเอง สวยดี อันนี้ก็2คู่50นะจ๊ะ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้ก็ซื้อตั้งแต่มัธยมเหมือนกัน ส่วนใหญ่ต่างหูพวกอย่างเงี้ยมันจะซื้อแบบเก่าๆหน่อยจะเป็นออกแนว ซื้อมาสมัยมัธยมมากกว่า ก็เป็นรูปหัวใจแบบนี้น่ารักน่ารักไว้ออกแบบงานกีฬาส่งกีฬาสีเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็มีอันต่างหูนี้ซึ่งอันเนี้ยไอ้ว่าจะทิ้งแล้วล่ะ คือมันแบบดูสภาพดิ คือมันเป็นต่างหูที่มันไม่ใช่เหมือนอันเนี้ย อันนี้มันแบบว่าเวลาวางไว้ยังไงหรือทับอะไรมันก็จะเป็นทรงเดิมแบบเนี้ย แต่พออันเนี้ยมันเป็นแบบเหมือนด้ายที่ไม่ได้ทิ้งตัวมันเหมือนแบบด้ายเบาๆอ่ะแล้วเวลาวางอะไรทับนู่นนี่นั่นอันนี้คือเอฟตอนที่เอฟยังไม่ได้เก็บรวบรวมต่างหูไว้กับที่อ่ะแล้วมันโดนนู่นนี่ทับแล้วมันก็เป็นแบบหย่อยๆแบบเนี้ย แต่มันสวยดีเอฟก็เลยเก็บไว้อ่ะมันเป็นไงอันนี้เอฟใส่ไปงานบายเนียมาตอนเอฟอยู่ปี3ได้ใช่เป็นงานบายเนียตอนเอฟอยู่ปี3ก็เลยซื้อมาแล้วมันเป็นธีมสีเอฟไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรอะสีชมพูหรือ colorful อะไรสักอย่างนี่แหละธีมเอฟก็เลยไปซื้อมาเนาะ อันนี้ก็20 บาทเหมือนกัน ส่วนใหญ่ต่างหูเอฟมันจะราคามา20 บาท หรือไม่ก็2คู่3คู่50อะไรประมาณเนี้ย บอกแล้วไม่มี high-end เนาะ แล้วก็อันนี้น่ารัก อันนี้ก็ใส่ไปงานเหมือนกัน อันนี้ไปงานแบบว่าสานสัมพันธ์ที่มอ เป็นแบบสาขาสานสัมพันธ์สาขา ก็ไปซื้อมาเป็นน้องเป็ด น่ารักดี และช่วงนั้นเนี่ยกำลังบ้าเป็ด อยู่ในช่วงแบบว่าไอเนี้ยรักนะเป็ดโง่อะก็เลยไปโดนมา น่ารักดี อันนี้ก็20 บาทเหมือนกัน แล้วก็มีอันนี้ อันนี้ก็สองคู่นี้ก็ซื้อมาจากร้านตู้หูแบบเมื่อกี้นี้เหมือนกันเนี่ยร้านเดียวกัน ซื้อมาจากร้านเดียวกัน มันก็เป็นต่างหูแบบล็อกๆพังๆ คือเสียบ ใส่รูหูอันนึงแล้วก็มาเหน็บตรงเนี้ยอีกอันนึงนั่นเองส่วนอันนี้ก็เป็นต่างหูแป้นธรรมดาเป็นไม้กางเขนมันดูล็อกๆดีเป็นคนที่ชอบต่างหู ถ้าเป็นใส่เที่ยวใส่เล่นอะไรเงี้ยชอบต่างหูที่มันเป็นแบบล็อกๆอย่างนี้มากกว่ามันเหมาะกับบุคลิกเอ็มมากกว่าเนาะ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้ก็ใส่ไปงานมาแล้วเหมือนกัน อันนี้ใส่ไปงานที่มอมาแล้วเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าเป็นใบเนี่ยปี น่าจะเป็นปี2อันเนี้ยเป็นใบเนี่ยปี2เอฟซื้อใส่ไปนั่นเอง ก็สวยงาม ต่อไปก็จะเป็นต่างหูแบบเป้นน้อยๆเวลาไว้ใส่แบบยังไงอะใส่อยู่บ้านธรรมดาเนาะก็อันนี้ยังซื้อมาไม่เคยใส่เลยน่ารักดีเป็นคิตตี้เป็นตุ้งตุ้งติ้งติ้งหน่อยๆอันนี้ก็ใส่แบบปกติไม่ได้ออกงานอะไรก็ใส่ธรรมดาธรรมดาน่ารักดีเป็นต่างหูแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็มีแบบต่างหูเล็กๆแบบนี้ที่แบบมาซื้อนู่นซื้อนี่แล้วเขาแถมมาก็มีนั่นเองเนี่ยอันนี้เป็นแบบคู่ละ10 บาทอะไรเงี้ยสำเพ็งอย่างเงี้ยอันนี้ก็คู่ละ10 บาทพวกนี้จะเป็นแบบเล็กๆน้อยๆช่วงแบบมัธยมแบบช่วงแบบปี1ปี2ใส่แบบน่ารักน่ารักเนี่ยคู่ละ10 บาท10 บาทก็เลยไปคว้ามานั่นเองนะจ๊ะประมาณนี้ เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี่ยซื้อแบบเล็กๆอย่างเงี้ยมันจะคู่แบบไม่แพงเท่าไหร่มันจะแบบคู่ละ10 บาท มันก็จะมีอย่างเงี้ยเนี่ยแบบประมาณอย่างนี้ คือใส่มันไม่กระโตกกระตากดีไงใส่แล้วมันก็คือแบบ โอเคอาจารย์ไม่ว่าอะไรมันไม่ดูแบบเกินงามของนักศึกษาสักเท่าไหร่นั่นเองเนาะ แล้วมันก็จะมีแบบอันนี้ก็ต่างหูอันนี้ก็ซื้อใส่ไปงานเหมือนกันเป็นงานน่าจะเป็นงานสานสัมพันธ์มั้งที่มอเหมือนกันเป็นออกแนวรูปชาแนลแบบนี้อันนี้ก็20 บาทเหมือนกัน แล้วก็มีอันนี้เป็นเพย์บอยสวยดีน่ารักน่ารักอันนี้ก็ซื้อมา20 บาทเหมือนกัน แต่มันใส่ยากไปนิดนึงคือตะขอมันอ้ายากอะมันแบบมันแป๊กลงไปยากสักเล็กน้อย เอเป็นคนใส่ต่างหูเปลี่ยนบ่อยแต่ละวัน แล้วก็อันนี้ก็น่ารักอันนี้น่าจะคู่ละ39 บาทอันนี้คู่ละ39อันนี้ก็อันเดียวกับแบบอันละ10 บาทเมื่อกี้นี้คอลเลกชันเดียวกัน อันนี้เพชรหลุดไปหมดแล้วอันนี้ซื้อมาจากร้านเดียวกันเป็นอีกหนึ่งอันเป็นรูปแบบมงกุฎอย่างนี้อันนี้น่ารักดีมงกุฎอันนี้น่าจะ39เหมือนกันแต่คือเอฟใส่เยินมากแล้วอ่ะก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็มีอันนี้ซื้อมา20 บาทเป็นคำว่าเพย์บอยแบบพังๆสีดำๆดี เป็นคนที่ชอบต่างหูสีดำด้วย แล้วก็จะมีเป็นแบบว่าอันนี้มันจะเป็นรวมแบบพวกจิว
แต่ก่อนเอฟจะใส่เป็นจิวแต่ก่อนเอฟจะไม่ค่อยได้ซื้อต่างหูพวกนี้มากมายสักเท่าไหร่จะใส่เป็นจิวมากกว่าเอฟชอบเป็นออกแนวเอฟเป็นสาวที่แนวห้าวๆหน่อยเป็นสาวแนวร็อกๆหน่อยประมาณนั้นก็เลยจะมีจิวค่อนข้างเยอะเลยเป็นคนที่ชอบซื้อจิวมาก
จะเป็นแบบจิวประมาณแบบอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นจิวแบบใส่ข้างเดียวให้มันดูเท่ๆหรือไม่ก็ใส่คนละข้างคนละแบบอะไรเงี้ยมันดูเท่ดีเนี่ยเป็นแบบกลมๆจิวๆแบบนี้นั่นเองเนี่ยเป็นดำๆคลาสสิกคลาสสิกธรรมดา จิว เวลาซื้อจิวอ่ะเขาขายเป็นอย่างละอันนะไม่ได้แบบขายเป็นคู่เหมือนต่างหูปกติทั่วไปจะขายเป็นอันมากกว่าก็ซื้อเป็นอันแยกๆถ้าอยากใส่สองข้างก็ซื้อสองอันอะไรเงี้ย นี่เป็นลักษณะแบบนี้ คือเอฟว่าหลายๆคนที่ใส่จิวแล้วเหมือนแบบล็อกๆพังๆหน่อยก็คงจะรู้จักคนนี้อยู่แล้วแหละแล้วก็มีอันนี้ชอบมากบอกเลยอันนี้ซื้อชอบมากแต่คืออันแป้นมันหายไปอันนึงนั่นเองก็เลยใหญ่ ใส่กลับเข้าไอ้นี่ไม่ได้มันมีไอ้นี่อยู่แต่ว่าแป้นของต่างหูมันหายไปคืออันนี้เอฟใส่ไป ถ่ายรอบนอกรอบรับปริญญามา สวยมากคือมันเป็นต่างหูที่แบบน่ารักอ่ะเป็นรูปดาวอย่างนี้แล้วมันคือใส่แล้วมันดูแบบคุณหนูดีก็เลยใส่ไปถ่ายรูปนอกรอบมาก็เลยใส่รวมไว้กับจิวตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันหาย มันอันเล็กนิดหนึ่งก็เลยใส่รวมไว้กับกระบอกตรงนี้อันนี้เป็นกระบอกรวมจิวนั่นเอง แล้วก็มีอีกหนึ่งอันซึ่งอยู่ในตลับแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่แหวนแต่งงานหรืออะไรทั้งนั้น อุ้ยคือแบบ เคลอะมากจริง อันนี้เพื่อนซื้อให้งานวันเกิด ตั้งแต่สมัยจำได้เลยประถม เพื่อนที่ซื้อให้ชื่อว่าฟ้า ตอนนี้เรียนครูอยู่ราชภัฏน่าจะที่ไหนสักที่หนึ่งเอฟจำไม่ได้แล้ว ก็ยังติดตาม Facebook IG กันอยู่เหมือนเดิมเนาะ เป็นเพื่อนสนิทสมัยประถมนั่นเองเขาซื้อให้งานวันเกิดช่วงวันเกิด เป็นลักษณะแบบนี้ เป็นต่างหูคู่แรกของเอฟเลย เป็นต่างหูคู่แรกของเอฟที่เอฟ มีนั่นเองเลยเราใส่เป็นแต่ก่อนเด็กๆใส่ไปงานไหนก็จะใส่แต่คู่นี้คู่นี้คู่นี้อย่างเดียวเลยเพราะว่ามีคู่เดียวแล้วเพื่อนซื้อให้ มันน่ารักมากจริงเอฟไม่กล้าใส่เอฟกลัวทำมันหาย นี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้ สวยงามมากแล้วคือแบบชอบมากตั้งแต่นั้นมาคือแบบชอบต่างหูมาโดยตลอดเลยเพราะว่าอันนี้มันสวยมากจริงก็ คือกล่องเอฟไม่ได้หามาใส่เองนะคือเพื่อนอ่ะมันซื้อทั้งกล่องทั้งต่างหูเงี้ยมาให้เลยแล้วคือแบบดีใจมากที่ได้เนาะ ก็ประมาณนี้อันนี้ก็คือทั้งหมดของลืมพูดอันนี้ก็คือต่างหูที่ซื้อมาจาก กุเมื่อกี้นี้แหละเนาะ3อัน50นั่นเอง อันนี้ก็สวยงามเป็นรูปดาวน่ารักดีนะจ๊ะอันนี้ก็คือทั้งหมดของวิดีโอรีวิวคือที่เอฟเอาเปิดเปิดกุของต่างหูนั่นเอง ซึ่ง Acessories ที่เอฟมีเยอะที่สุดคือต่างหู ส่วน choker มีแค่ 2-3 เส้นก็เลยไม่อยากมาพูดถึงนั่นเองไว้เอฟสะสม choker อย่างจริงๆจังๆก่อนเดี๋ยวมาพูดให้ฟังละกัน แต่อันนี้คือเอฟสะสมแบบต่างหูจริงๆจังๆไงก็เลยมาเปิดต่างหูให้ดูกันเนาะแล้วว่าจะมาเปิดแบบว่าคอลเลกชันยาทาเล็บให้ด้วยแต่พักนี้ไม่ค่อยได้ซื้อยาทาเล็บแล้วก็มีแต่ของเก่าๆก็เดี๋ยวขอดูอีกทีละกันว่าจะมาเปิดคอลเลกชันยาทาเล็บให้ดูหรือเปล่าก็เหมือนเดิมยาทาเล็บก็ของถูกและดีพวกเทนเทนพวกแบบว่าคิด อะไรอย่างเงี้ยยี่ห้อคิดมันชื่ออะไรคิดมีหรืออะไรปะนั่นแหละอ๋อ Morning Kit ประมาณนั้นนั่นแหละไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายถ้าใครเป็นสายของถูกและดีไม่ได้ high-end เหมือนเอฟก็ เข้ามาดูวิดีโอนี้กันแต่ถ้าใครแบบว่าชอบของแบรนด์เนมหรืออะไรเงี้ยก็ปล่อยผ่านไปก็ได้เนาะเพราะว่าเอฟเป็นคนแบบว่า
คือต่างหูอะถ้าซื้อแพงๆไปเอฟรู้ว่ามันซื้อแพงมันทนมันสวยมันดีแบบมองยังไงก็สวยแต่คือเอฟเป็นคนที่ขี้เบื่อเคยบอกแล้วว่าเอฟเป็นคนขี้เบื่อคือใส่เนี่ย พอเห็นอันอื่นน่ารักก็จะซื้ออันอื่นอีกแล้วอะก็แบบ คือที่สะสมมาในกุต่างหูเนี่ยก็บอกได้เลยนะยังไม่ได้ใส่ทุกอันซื้อมาบางอันก็แหมะเอาไว้พอเห็นอันอื่นสวยกว่าก็ใส่ก็เลยรู้สึกว่าซื้อ high-end หรือซื้อราคาแพงๆอันละ100อะไรเงี้ยมันรู้สึกมันแพงเกินไปมันยังใช้ไม่คุ้มเลยอะก็ไปซื้ออันอื่นแล้วอะก็เลยแบบว่าใช้ซื้อแบบ20 บาทนี้ดีกว่าจะได้ไม่ต้องแบบเสียดายตังค์อะไรมากมายนักหนานั่นเองเนาะ
ก็ใครชอบแนวไหนก็แนวนั้นไปแล้วกันเนาะใคร high-end เนี่ยก็ขอให้แบบไปดู high-end ดีกว่าเนาะเพราะว่ามันก็ทนมันก็สวยแต่ถ้าใครชอบ drugstore หรือของราคาถูกก็เชิญราคาถูกเลยสามารถซื้อกันได้ง่ายๆนั่นเองเนาะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้กันยังไงขอฝากช่องนี้ไว้ด้วยละกัน Saranya.ffi แล้วก็มี Facebook Fanpage ด้วยชื่อเดียวกับช่องนี้เลย Saranya.ffi มี Instagram กับ Twitter ด้วยใครนะช่องทางไหนสามารถเข้าพูดคุยกันได้เนาะยังไงวันนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนเนาะแล้วกลับมาพบกับเอฟกันใหม่ได้ในวิดีโอหน้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับวิดีโอนี้ของเอฟด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอที่เอฟเอามาอัปโหลดลงภายในช่องนี้ละกันยังไงวันนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย